พรรค เพื่อไทย กำลังพยายามจะหันกลับไปจูบปากกับพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่ง หลังการเลือกตั้งในเดือนมีนาคม ในสี่เดือนนี้ถ้าหากมีการแถลงนโยบาย ก็นับไปนะครับคาดหมายว่าจะแถลงนโยบายช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบ กันยายน ก็สี่เรื่องนี้แหละที่จะแถลง ดังนั้นก็นับไปตุลา พฤศจิกาธันวามกรา คาดหมายว่าหลังวันที่ยี่สิบมกรา หรืออาจจะเลยไปจนถึง ช่วงต้นเดือนกุมภาเนี่ย จะมีการยุบสภา ยุบสภาก็จะเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวันการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น่าจะเป็นหมุดหมายที่ชัดเจนที่จะมีการเลือกตั้งกัน ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นช่วงก่อน สิบห้า มีนาหรือจะหลัง สิบห้า มีนา เดี๋ยวไปดูอีกว่าวันอาทิตย์ ตรงกับวันไหนเมื่อเป็นอย่างนี้ครับมันจึงทำให้ ตระกูลการเมือง อย่างตระกูลชินวัตรเปลี่ยนเป้าหมายเป้าหมายตอนนี้ ไปกำหนดไว้ที่การเลือกตั้งในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเหลืออีกไม่กี่เดือนนะครับ เดือนนี้ก็กันยายนแล้ว เหลืออีกประมาณหกเดือน จะมีการเลือกตั้ง ดังนั้นเกมล้มรัฐบาลที่ฝ่ายแค้นในพรรคเพื่อไทยพยายามจะทำ น่าจะถูกลดการเดินยุทธวิธีแบบจะล้ม รัฐบาลนายอนุทิน สังเกตได้จากที่มีการถอด เรื่อง ร้องให้ถอดถอนสสอนุทินชาญวีรกูลและสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และหัวหน้าพรรคประชาชนถอนเรื่องกลับออกมาจากประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขใหม่และจะตรวจรายชื่อดูว่าในหกสิบรายชื่อมีรายชื่อใดซ้ำกัน ซึ่ง ก็มีหลายเหตุผล แต่เหตุผลหนึ่งที่ ข่าวกองทางการเมืองของผมได้รับมาก็คือการถอนเรื่อง เอ็ม โอ เอ Memorandum of Agreement ระหว่าง หัวหน้าพรรคประชาชนกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ไม่ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา เพราะ มีการพูดคุยกัน เจรจากันระหว่าง ผู้นำทางจิตวิญญาณ ของ พรรคประชาชน และผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทย สิ่งที่คุยกันและเป็นข้อตกลงคร่าวๆก็คือ ควรที่จะรักษา สายสัมพันธ์ทางการเมือง ระหว่างพรรคเพื่อไทย กับพรรคประชาชนไว้ เพื่อที่จะทำให้ หากผลการเลือกตั้ง ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำเป็นที่พรรคเพื่อไทยต้องเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาชน จะไม่ต้องมองหน้ากันไม่ติด ไม่มีภาวะ กินแหนงแข่งใจกัน เมื่อผู้นำทางจิตวิญญาณของทั้งสองฝ่ายคุยกัน เห็นพ้องต้องกัน จึง มีความเห็นว่าควรถอนเรื่องนี้กลับมา พรรคเพื่อไทยควรที่จะมุ่งเป้าในการยื่นถอดถอนเพียงแค่ นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกุลเท่านั้น ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับหัวหน้าพรรคประชาชน เรื่องนี้จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มีคำสั่งให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยไปถอนเรื่อง ออกมา ก่อนที่ ประธานสภาผู้แทนราษฎรวันมูฮัมหมัดนอมาทาเนี่ยจะส่งไป ที่ศาลรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพรรค เพื่อไทย กำลังพยายามจะหันกลับไปจูบปากกับพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่ง หลังการเลือกตั้งในเดือนมีนาคม แล้วจะโฟกัส ไปที่เป้าหมายในการยื่นถอดถอน นายกรัฐมนตรีอนุทิน เพียงแค่คนเดียวในประเด็นอะไร